กรายการที่หนึ่งนี้นะคะ เป็นเหรียญเอ่อเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ เนี่ยนะคะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์หลังหนังสือเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ ไม่ทราบกลุ่ม ติดเส้นเสาอากาศสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นการหล่อแบบนี้นะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ รายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เข่าบ่วงค่ะ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จเนื้อผงนะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เป็นพิมพ์เข่าบ่วงนะคะ สวยเนื้อผงแห้งๆ สภาพดีแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เก่าๆเดิมๆ สภาพดีนะคะ รายการที่สอง สามร้อยบาท พระสมเด็จพิมพ์เข่าบ่วงนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สาม เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะคะ องค์นี้เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินพิมพ์ขนมเปี๊ยะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆ คราบกุตามซอกจะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ สภาพดีสภาพสวยด้านหลังจะติดรอยนิ้วมือแบบนี้ค่ะ พระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ พิมพ์ขนมเปี๊ยะนะ รายการนี้เป็นรายการที่สาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สาม รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย เหรียญ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดช่องแคนะคะ บ้านอะไร บ้านแคนะคะ วัดโคสิตารามนะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม บ้านแคนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆลมดำมาแบบนี้เลยค่ะ สภาพสวย สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ เหรียญนี้ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวน้องจะให้เห็นชัดๆ อ่า เนี่ยนะ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ เหรียญนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นยันเขียนปีสองห้าหนึ่งห้านะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าหนึ่งห้า ยันสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองสวยๆฝังเพชรด้านหน้าหรูหราแบบนี้เลย พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบ ไปพร้อมกรอบนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ห้า รายการที่ห้านี้นะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินเนื้อโลหะสีทองแบบนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อทองเหลืองหรือว่าสีทองก็ไม่ทราบนะ เก่าๆเลยค่ะ องค์นี้นะคะ องค์นี้จะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ คราบกุคราบเก่า ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีนะคะ ตรงใต้ฐานตัดมีรอยตัดแบบนี้ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หกนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ องค์นี้นะคะจะสวยนะ สวยเลยนะคะ องค์นี้ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย หน้าตายังชัดเจนนะคะ องค์พระสีสวย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เจ้าของเดิมนะคะ เขาไปเลี่ยมกรอบทองมานะคะ แต่เขาแกะกรอบทองออกนะคะ เจ้าของเดิมเขาแกะกรอบทองออกแล้วนะคะ เขาจะเลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้ไม่มีห่วงนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่หกค่ะ สามร้อยบาท รายการที่หก รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อโลหะสีเงินนะคะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อโลหะสีเงินสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลังเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเป็นเนื้อโลหะสีเงินนะคะ รายการที่เจ็ดนี้ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผง คราบกุคราบเก่าชัดเจนนะคะ มีรอยลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมรัด เขาเรียกอะไรนะ แปะตังเหรอคะ เลี่ยมรัดกรอบแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมรัดกรอบแบบนี้เลย หลังตันนะ ด้านหลังตันแบบนี้นะคะ พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เลี่ยมรัดมาแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เก้า เป็นพระปิดตาหูกระต่ายเนื้อเมฆสิทธิ์ เนี่ยนะคะ เป็นพระปิดตาหูกระต่ายเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยนะคะ เนื้อดำๆนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ สวยเดิมเลย เนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เป็นพระปิดตาหูกระต่ายไม่ทราบกุ สามร้อยบาทค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่เก้า สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก อี พี กันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะพี่ขา ช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวอากาศเย็นนะคะ ทางภาคเหนือนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่าฝุ่น พี เอ็ม ก็เยอะแยะมากมายนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่เก้าค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบ รายการที่สิบนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไม่ทราบกุค่ะ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ สวยๆ เก่าๆ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักแบบนี้เลย เป็นพระรูปหล่อนะคะ ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกมีห่วงกันน้ำได้เลย พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ มาพร้อมกรอบ ไปพร้อมกรอบนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นพระรอดเนื้อดินไม่ทราบกุนะคะ พระรอดเนื้อดินไม่ทราบกรุ เก่าๆเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลย มวลสารชัดเจนนะคะ เนี่ยนะ มวลสารสวยๆชัดเจนดูดีแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้ติดรอยนิ้วมือนะคะ ด้านหลัง สวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ พระรอดเนื้อดินค่ะ ไม่ทราบกุ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสอง องค์นี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพระยอดโถนะ เป็นเนื้อชินค่ะ เจ้าของเดิมเขาเรียกว่าพระยอดโถนะคะ เนื้อชิน แต่ดูแล้วมันก็เหมือนผงพระผงสุพรรณนะคะ ใช่ไหม แต่ไม่ไม่ทราบว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าพระยอดโถนะคะ นะ แต่ว่าเป็นเนื้อชินค่ะองค์นี้ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สวยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสอง สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสามค่ะ เป็นเหรียญนาคปกเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักสีเงินเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนาคปก เดิมๆสภาพดีแบบนี้เลย ขอบข้างนะคะจะเป็นแบบนี้ มาพร้อมห่วงนะคะ มาพร้อมห่วงในตัว ด้านหลังจะเขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะ มียันหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญนาคปก รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุค่ะ ไม่ทราบพิมพ์ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังมีคราบลาลักสีดำนะคะ ชัดเจนแบบนี้เลย สวยเดิมเลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้ค่ะ เป็นรายการที่สิบสี่ สามร้อยบาท รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่ รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นเขี้ยวแกะเสือพิมพ์นี้ค่ะ เนี่ยนะคะ เขี้ยวแกะเสือพิมพ์นี้เลย ยาวๆติดไปเขี้ยวยาวๆเลยนะคะ มีรอยจานยันที่ตัวเขี้ยวด้วยค่ะ เนี่ยนะคะ มีรอยจานยันชัดเจนด้วยนะคะ ตรงนี้นะ สวยๆเลยแบบนี้เลย น้องไม่มีอะไรชี้ให้ดูเลยนะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่ม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องกดสั่นกระดิ่งที่ช่องได้เลยนะคะ พี่ๆจะได้รับการแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดกันค่ะ เนี่ยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ นะ รายการนี้นะคะ เป็นเขี้ยวแกะเสือมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบหกค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยๆเดิมๆเลย รายการนี้เป็นรายการที่สิบหก สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบหก พี่ๆท่านไหนสนใจกดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาด สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย สามร้อยบาท รายการที่สิบหกค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบเจ็ด หืม ว้าวเลยนะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ จะขึ้นกุจังหวัดพิษณุโลกนะคะ พระนางพญาเนื้อดิน กุจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เม็ดแร่มวลสารแร่ดอกมะขามชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ แร่เห็นชัดเจนเลยนะคะ สวยๆแบบนี้ แร่สวยนะคะ แร่สวย สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยบาท รายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบแปด เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองนะคะ เนื้อดำๆแบบนี้เลยไม่ทราบเนื้อนะคะ พี่ขาไม่ทราบเนื้อ สีดำๆแบบนี้เลยเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองนะคะ ด้านหลังดอกจันตรงสวยค่ะ เนี่ยนะคะ ดอกจันตรงสวยแบบนี้เลยมาพร้อมใส่กรอบสีทองนะคะ สวยๆสภาพดีมีห่วง พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบแปด สามร้อยบาท พร้อมกรอบเลยนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้า เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อโลหะสีเงินมีโค้ดด้านหน้า สภาพเก่าแบบนี้เลย เส้นเหรียญสีสวยนะคะเนี่ยนะ เห็นชัดเจนเลยนะคะ เส้นเหรียญสีสวยแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ เดิมๆสภาพดี รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้า สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบ เป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อพระพุทธชินราชไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยนะคะ เก่าๆแบบนี้ รายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สองหนึ่ง เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือเนื้อทองแดงลมดำนะคะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือเป็นเนื้อทองแดงลมดำเก่าๆแบบนี้เลย เม็ดตาเห็นชัดเจนเลยนะคะ ใบหน้าสวยๆเส้นปาก ใบหูชัดเจนเลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปีสองสี่แปดสี่นะคะ เดิมๆเลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกมีห่วงกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลย รายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะ เป็นพระหูยานเนื้อชินค่ะ พระหูยานเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพเก่าเลยนะคะ เนื้อชิน รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก อี พี กันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสาม เป็นพระขุนแผนไม่ทราบกุนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆ รารักดำนะคะ ตามซอกจะเห็นชัดเจนเลย เนี่ยนะคะ ลาลักสีดำนะคะ ตามซอกจะขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ พระขุนแผนไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบนะคะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการที่ยี่สิบสามนี้ สามร้อยบาท สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เนื้อทองแดงรมดำ สภาพใช้ค่ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะเป็นเนื้อทองแดงรมดำ สภาพใช้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเขียนปี สองห้าหนึ่งหนึ่ง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆ เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีสภาพสวย รายการที่ ยี่สิบสี่ นี้ สามร้อย บาท สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า เป็นเหรียญทรงระฆังหลวงพ่อเกษมนะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญทรงระฆังนะคะ หลวงพ่อเกษม เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปี สองห้าหนึ่งหก นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกมีห่วงกันน้ำได้นะคะ รายการนี้มาพร้อมกรอบ ไปพร้อมกรอบเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า สามร้อย บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบหก เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเนื้อ เขาเรียกเนื้ออะไรไม่ทราบนะ เป็นสีแบบนี้เลย พี่ๆดูกันเอาเองนะจ๊ะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะ เนี่ยนะคะ แต่ไม่ทราบเนื้อนะคะ ว่ามันเป็นเนื้ออะไรนะ เนี่ยค่ะ เป็นเนื้อแบบนี้เลย จะส่งฟรีพระตรงตามรูปพระตรงปกทุกองค์เลยค่ะ ตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้มีรอยจานยันด้วยนะคะ รายการที่ ยี่สิบหก นี้ สามร้อย บาท สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบหก รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นเนื้อสีเงินเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นปี สองสี่หกเก้า เนื้อสีเงินเงินเก่าๆ ตัวเหรียญฉลุลายมาแบบนี้เลย เนื้อสีเงินเงินนะคะ เป็นเหรียญฉลุลายแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อกั่นปี สองสี่หกเก้า สวยเก่านะคะ เนื้อสีเงินเงินฉลุลาย รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด โอ้โห อันนี้องค์ใหญ่มากนะ องค์นี้องค์ใหญ่มาก เนี่ยค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ เป็นพระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์อะไรเลยนะคะ ชื่อพระก็ไม่รู้นะคะ เป็นเนื้อชินค่ะ ปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลย เนื้อชินนะคะ ปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลย สวยๆแห้งๆนะคะ เดิมๆแบบนี้ องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่ เอาสามร้อยพอนะคะ สามร้อย เนี่ยค่ะ สามร้อยบาท เป็นองค์ใหญ่เลยนะคะ องค์ใหญ่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะพี่ขา รายการต่อไปเป็นรายการเซตนะคะ เรามาเริ่มกันเซตที่หนึ่งเลยกันเนาะ นี่นะคะ รายการเซตที่หนึ่งนะคะ เซตนี้เป็นเซตที่หนึ่ง องค์ละห้าร้อยบาท เซตที่หนึ่ง องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ เริ่มจากค่ะ เริ่มจากเดี๋ยวน้องจะให้เห็นยังไงดี อ่า อย่างนี้แล้วกันเนาะ พี่ๆจะได้เห็นกันด้วยเนาะ จะได้ตัดสินใจกันนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เนี่ยนะ เซตที่หนึ่ง เป็นพระพุทธชินราชไม่ทราบกุ ไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆ สภาพใช้มาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆ สภาพใช้คราบเหงื่อนะคะ เขียวๆ ชัดเจนเลยค่ะ เป็นเขียวสีเขียวมรกตแบบนี้เลย ตรงใต้ฐานมีโค้ดแบบนี้ค่ะ สวยๆ เดิมๆนะคะ คราบกุคราบเก่าตามซอกนะ เห็นชัดเจน เซตที่หนึ่งองค์นี้นะคะ ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทค่ะ เซตที่หนึ่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญค่ะ เหรียญ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์นั่งกลีบบัวเนื้อสีเงินเงินนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ นั่งกลีบบัวแบบนี้เลย เป็นเนื้อสีเงินเงิน ไม่ทราบกุ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ ด้านหลังจะเขียนปีสองห้าสามสอง เนี่ยค่ะ ด้านหลังจะเขียนปีสองห้าสามสอง จะแล้วเขียนว่าพระพรหมปัญโย วงเล็บดูนะคะ วัดสแกอยุธยา เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ เนื้อสีเงิน เนื้อสีเงินเงินแบบนี้นะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นไม้แกะลิงไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะ ไม้แกะลิงไม่ทราบหลวงพ่อเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนื้อไม้แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี สภาพสวย ห้าร้อยบาทพอนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ลงรักปิดทองเก่าๆค่ะ เนี่ยนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย รักล่อนๆทองแห้งๆแบบนี้นะคะ สีสวยเดิมๆ สภาพดี ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน ห้าร้อยบาทค่ะ รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆนะคะ เซตที่หนึ่ง ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินเก่าๆสภาพใช้นะคะ เก่าๆสภาพใช้ความมันนี่แบบว่า กระทบกระแสงไฟนี่คือมันวับเลยนะคะ สภาพใช้นะคะ สภาพใช้ เหรียญจอบเล็ก หลวงพ่อเงินนะคะ รายการเซตที่หนึ่ง ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะของเซตที่หนึ่งนะคะ องค์นี้ค่ะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญปกอะไรสักอย่างนะ อันเนี้ยเป็นเนื้อเงิน องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะคะ เหรียญปกนะคะ เป็นเนื้อเงิน ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาท ด้านหลังจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ เป็นเนื้อเงิน เนี่ยนะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ จบแล้วเซตที่หนึ่งนะคะ องค์ละห้าร้อยบาท รายการเซตที่หนึ่ง ต่อไปเราไปรายการเซตที่สองกันเลยดีกว่าเนาะ รายการเซตที่สองนะคะ นี่ค่ะ เป็นเบี้ยนะคะ นี่ค่ะ รายการเซตที่สองมีสององค์เท่านั้นนะคะ มีสององค์ องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นเบี้ยนะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาท เป็นเบี้ยไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ลงรักถักเชือกแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย แห้งมากเลยนะคะ องค์นี้แห้งมากๆ เชือกเก่าๆนะคะ รักแห้งๆแบบนี้เลย มีเสียงด้านในนะคะ มีเสียงด้านใน หนึ่งพัน บาทค่ะ หนึ่งพัน บาท เป็นเบี้ยนะคะ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปนะคะ ของเซตที่สอง จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขพิมพ์ตัดชิดค่ะ เก่าๆมันๆสภาพใช้แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อนะคะ หลวงปู่ศุขพิมพ์ตัดชิด เก่าๆมันๆสภาพใช้แบบนี้เลย หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาท เนี่ยค่ะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย หนึ่งพัน บาทนะคะ หลวงปู่ศุข หนึ่งพัน บาท รายการนี้เป็นรายการเซตที่สองนะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปเป็นรายการเซตที่สามค่ะ รายการเซตที่สามนะคะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ เริ่มจากเป็นพระกิ่งค่ะ เนี่ยนะคะ องค์นี้เป็นพระกิ่งเฉลิมพลค่ะ เนื้อนวะ หายากนะคะ หายาก พระกิ่งเฉลิมพลเนื้อนวะนะคะ หายากเลย สวยๆ สภาพยังดูดีอยู่นะคะ สภาพยังดูดีอยู่ เป็นเนื้อนวะนะคะ พี่ขา ตรงใต้ฐานจะเขียนว่าเฉลิมพลนะคะ เนี่ยนะคะ ใต้ฐานจะเขียนว่าเฉลิมพลแบบนี้เลย มีเสียงกิ่งนะ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว เป็นพระกิ่งไม่ทราบกุ เก่าๆ เป็นเนื้อโลหะ มีน้ำหนักแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ สภาพผ่านการใช้งานมามันๆเลยค่ะ สภาพผ่านการใช้งานมาตรงใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย องค์นี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ